สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้ชาวลัคนาราศีตุล ดาวหลายดวงขยับเข้าสู่ภพเรือนอริเนาะ ก็การแก้ปัญหาการต่อสู้นั่นแหละนะคะ ก็ดาวพระอาทิตย์ขยับเข้าไปปุ๊บไปอยู่ในเรือนอริ มีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะ แล้วก็เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็น ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่จะเกิดโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลจะไม่ได้มาโดยสะดวก ต้องขยัน ต้องจัดการกับความขี้เกียจของตัวเองนะคะ บางครั้งจะไปติดต่ออะไรก็ ใช้วิธีการให้เป็น สุภาพราบเรียบปกติไม่ได้อะนะคะ เขาเรียกว่าต้องจ่ายอะไร ค่าประตูค่าทางผ่านอะไรอยู่เรื่อยนะคะจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์อ่ะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเข้าสู่ภพเรือนอริ ถ้าจะได้ โชคลาภจริงๆอาจจะเป็นโชคลาภแบบสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าลูกหลานบริวารในช่วงระยะเวลานี้ช่วยกันทำมาหากิน นะคะ บางคนก็ได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอ่ะนั่นแหละลาภะอรินะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้นะคะ เจ้าชะตาก็จะมีมันจะมีเกณฑ์ของการได้รายได้ได้รับผลจากศัตรูจากคู่แข่งก็แน่นอนนะเหนื่อยไหมล่ะนะคะ อ่า เจ้าชะตาในช่วงนี้มีการแข่งขันมีลาภจากการพนันได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังการพนันที่มากเกินไปนะคะ เราต้องไปดูดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วย นะ ดาวพระราหูอยู่ในเรือนอริเขาก็ไม่ได้อยากให้เล่นการพนันหรอก อีกอย่างนึงนะคะ ดาวพระศุกร์อ่ะ เขาก็จะเป็นการเงินของภพโลกด้วย แล้วก็เป็นการเงินของของหุ้นส่วนด้วยอ่ะ ก็เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ย ถ้าเกิดเจ้าชะตาจะ อยากมีรายได้ มันจะเป็นรายได้ที่มันมาจากเรื่องของความ เจ็บป่วยเสียหาย เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นทนายความ เป็นคนที่มีรายได้จากที่ดินทรัพย์สินเก่าเดิม เป็นคนที่จะได้รับผลจากการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีศัตรู มีคู่แข่งนะ ต้องช่วงชิงผลประโยชน์นะคะ จังหวะนี้บางคนก็จะมีข่าวเพื่อนมีสุขภาพไม่ดีหรือบริวารคนรับใช้ในจังหวะนี้จะต้องไปช่วยเขาแก้ปัญหานะคะ และบางคนเนี่ยบริวารลูกหลานต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย แต่บางคนพอมันมีมันมันเป็นคุณขึ้นมันก็จะเป็นในเรื่องของการได้สัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้ามันเสียก็เขาเจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ยประมาณอย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่า พอช่วงระยะเวลานี้ดาวลาภะเข้าสู่ภพเรือนอาริ แล้วก็มีดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดพระราหูอยู่ตรงเนี้ยนะคะ <coughs> ต่อไป ศัตรูของเจ้าตาบางทีช่วงนี้เป็นศัตรูที่เขามี ลักษณะที่ มีบางอย่างมากกว่าเรา ตำแหน่งสูงกว่าเรา มีชื่อเสียงมากกว่าเรา เข้ามาแข่งขันกับเรา หรือใช้คำพูดคำจาที่ เราไม่พอใจแหละนะคะ เจ้าตาเนี่ยถามถามว่าสามารถต่อกรได้ไหม สามารถประคับประคองไปได้ แก้ไขไปได้ คือมันต้องแก้ไขต้องจัดการก่อน ลัคนาราศีตุลถึงจะไปประสบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จ ในระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของอันนี้ด้วยนะ มีเกณฑ์ของ อ่าการได้รับ สิ่งของ จากเพื่อนฝูงทางไกล หรือการได้รับโชคลาภความสำเร็จแบบ ชนะศัตรูอ่ะ เพราะคุณต้องดูนะว่าเรือนอริกับเรือนมรณะเขาสลับเรือนกัน เพราะฉะนั้นมีปัญหาก่อนค่ะ มีปัญหาก่อนจึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เจ้าตาบางท่านมีเกณฑ์ของการทำงานเบื้องหลัง นะ ทำงานที่มันปิดบัง ทำงานที่มันซ่อนเร้น ทำงานข้ามชาติอะ ทำงานแบบเออเป็นสายลับ หรือทำงานในเรื่องของเกี่ยวกับการ เจ็บ พยาบงพยาบาลโรงพยาบาลนะคะ การป่วย การมีอริศัตรู หรือการทำงานเพราะเพื่อช่วยเหลือเพื่อน ซึ่งตำแหน่งของ ดาวพระศุกร์ที่เข้ามาอยู่ในเรือนอริเนี่ยถือว่าค่อนข้างเข้มข้นนะ ส่วนพฤหัสที่ไปอยู่ในเรือนมรณะเริ่มพักองศาแล้วเริ่มมีพลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามแอดว่ามันมีปัญหาก่อนอย่างเงี้ยแอดมันจะแก้ไขได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันแก้ไขขึ้น สะดวกขึ้น มีชัยชนะขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องเรียกว่าศัตรูเนี่ย บางครั้งศัตรูก็เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน นะคะ บางคนนี่ต่อสู้กันมายาวนานระยะเวลานี้ก็ลาลากันไปเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเหนื่อย นะ แอดถึงบอกว่าแข่งขันนะถึงจะชนะ มีคู่แข่งอ่ะถึงจะดี มีปัญหาแล้วแก้ไปอ่ะถึงจะมีโชคลาภความสำเร็จ ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังโอ้สะดวกสบายอ่ะ มันจะมีอะไรมาขัดลาภอย่างแบบ อืม คนใกล้ๆตัวเลยอ่ะนะคะ หลังจากพระอาทิตย์ขยับเข้าไปเนี่ย ดาวพระพุธยกเข้าสู่ราศีกุม มีลักษณะของการถอยหลังนะคะ เพราะว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย พระพุธเนี่ยเขาเดินหน้าเข้าไปอยู่ในเรือนอริแล้ว แต่ตอนนี้ถอยหลัง เพราะฉะนั้นการถอยหลังของพุธ ซึ่งเป็นทั้งเจ้าเรือนวินาศนะคะ และเป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีมีน แล้วถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือนปุตตะ ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ย อาจจะมีเรื่องของการรื้อฟื้นโครงการ นะคะ ที่จะทำร่วมกับคนอื่นนะคะ เป็นโครงการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะเนาะ ถอยเข้ามาในเรือนปุตตะ ก็ต้องบอกว่ามีการก่อนหน้านี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์พับโครงการบางโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ หรือแอดเคยบอกเจ้าชะตาไว้ว่ามันจะมีทิศทางของการทำงานที่วางแผนวางแปลนอะไรไว้ค่อนข้างดี แต่ต้องระวังในช่วงพระพุธถอยหลังว่าผู้ใหญ่อะเขาอาจจะกลับมา รื้อฟื้นว่า หรือพูดว่ายังไม่ให้โครงการนี้ผ่านให้ไปเขียนมาใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ อืม มีการแบบสำนวนหรือโครงการหรือแผนงานเนี่ยถูกตีกลับมาให้เจ้าชะตาแก้ไข ระยะเวลานี้เจ้าชะตาต้องระวังในเรื่องนั้นด้วยว่า ให้ระวังบุตรหลานบริวาร เพราะสุภาถอยหลังเข้าเรือนปุตตะ บางทีลูกหลานบริวารเจอในเรื่องของกฎเกณฑ์ ทำผิดกฎเกณฑ์โรงเรียน ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ย หรือไปเกี่ยวข้องกับคนที่ไม่ดี ทำให้ผลักดันให้ลูกหลานตัวเองเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกันก็ตาม เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นวินาศเข้าปุตตะนะคะ อย่างดีก็คือเรื่องของการเดินทางไกลไปเรียนต่างประเทศ มีความเป็นห่วงห่วงหากัน อย่างเสียที่สุดต้องระมัดระวังว่าเขาอะจะเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ วินาศ ดาวพุธเป็นวินาศด้วย ถอยหลังอยู่ในเรือนปุตตะ ก็ต้องระวังบุตรหลานบริวารเนี่ย เป็นไปในเกณฑ์ของการความเดือดร้อนความวุ่นวายนะ เรื่องของคุกตาราง เรื่องของยาเสพติด เรื่องของอบายมุข เรื่องของการพนัน เนี่ยต้องระวัง แล้วก็สำหรับบางท่านไม่มีบุตรหลานบริวารนะ ปุตตะยังแปลว่าเรื่องคู่ครอง เพราะฉะนั้นคู่ครองจะไปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ได้นะคะ ก็นำ นำความวุ่นวายเข้ามาให้กับ ให้กับครอบครัว ทีนี้เจ้าชะตาบางท่านบอก อ๋อ ลูกไปเรียนไกล ไปเรียนเมืองนอก แล้วถ้าอย่างเงี้ยลูกจะไปมีปัญหาไหมแอดก็เมืองนอกก็คือวินาศกับสุภะไปแล้วนะคะ วินาศกับสุภะไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาถึงกับสอบชิงทุน สอบไปเรียนเมืองนอก หรือไปทำงานต่างประเทศได้เขามีความรับผิดชอบในตัวเองแล้วล่ะ แอดว่าอย่างนั้นนะคะ ทีนี้หลังจากดาวพระพุธก็เป็นดาวพระเกต ดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนลาภะถือว่าดี เอาจริงดาวทั้งหมดเนี่ยแอดยังมองว่าเกตเนี่ย เกตในเรือนลาภะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลอยู่ดีก็คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ เจ้าชะตาก็จะมีเรื่องของการได้โชคลาภได้ความสำเร็จนะคะ มีเรื่องของเงินทองที่มันขยับดีขึ้น หรือมีจังหวะที่ช่วงระยะเวลาเนี้ยเซนส์แม่นนะคะ พระเกตเข้าเรือนลาภะก็เซนส์ก็ทำให้ถูกหวยรวยเบอร์ตัวเลขดีนะคะ มองเห็นตัวเลขชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวดาวลาภะเองเข้าไปอยู่ในเรือนอาริในลักษณะเป็นอุจจาวิราช นะ บางทีไปเจอพบเจอความเป็นความตายแล้วแปลออกมาเป็นเลข หรือกลับไปบ้านเก่าเอาไปดูเลขที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เกณฑ์ในเรือนลาภะมันก็เลยมองว่าช่วงระยะเวลานี้อย่าได้หยุดสร้างบุญสร้างกุศลหรือทำคุณงามความดี เพราะว่าเวลาพระเกศเข้าสู่ภพเรือนนี้ถ้าวงรอบของคุณได้คุณจะเจอโชคลาภอย่างมหัศจรรย์ และบางทีก็มีเรื่องของการแก้ปัญหาที่ปรากฏว่ายิ่งแก้ยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งรวย ยิ่งมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจังหวะดีมากทั้งดาวพื้นดวงเกิดและประคับประคองก็ต้องว่าชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ หรือบางครั้งของหายจะได้คืน หรือบางทีก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลนะคะ อืม ช่วงระยะเวลานี้ก็เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานนะคะ ในรายได้ต่างๆ ในการจะทำอะไรแล้วก็ทำกับคนต่างชาติทำกับคนไกลหรือช่วงนี้ก็ได้เรียนวิชาจากครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะ ก็ในลักษณะของพระเกศเข้าสู่ภพเรือนลาภานั้นถือว่ามีเรื่องของโชคลาภค่อนข้างเยอะที่สุด เพราะว่าดาวเนี่ยเขาเข้าไปกระตุ้นดาวพระอาทิตย์ที่เป็นอุจจาวิราชในเรือนอริ แล้วแอดบอกเจ้าตาว่าถ้ามีปัญหาให้แก้ปัญหา ถ้าขี้เกียจให้ขยันในช่วงระยะเวลาเนี้ย ดวงมันขี้เกียจได้ค่ะนะคะ แต่แอดมองแบบนี้นะ สำหรับบางคนถ้าจะขี้เกียจเพราะอาทิตย์เข้าอุจจาวิราชเนี่ย มันขยันซะตั้งแต่พระศุกร์เป็นมหาอุดแล้วไหมคะ ศุกร์เป็นดาวประจำตัว แต่บางคนที่บอกแอดไม่ขยันเลยอะ ช่วงอะไรนี้ ช่วงเวลานี้กลับไปป่วยอีก เพราะดาวศุกร์เป็นมรณะด้วยนะคะ ป่วยก่อนแล้วจึงขยันได้ หรือมีปัญหาก่อนแล้วจึงประสบความสำเร็จได้ เพราะดาวมันสลับเรือนกัน มันจะเป็นไปในทิศทางที่เสียก่อนแล้วถึงจะให้คุณ เสียก่อนแล้วถึงจะได้โชคลาภทางการเงินมาในช่วงสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ทีนี้เรามาดูว่าลัคนาราศีตุลเนาะ ในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ย ดาวเจ้าเรือนตนน่ะเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอริ เพราะฉะนั้นเก่งกล้าไม่กลัวใคร บึกบึนนะคะ หาเรื่องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลานะคะ บางครั้งใครมาขอความช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือเขาโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ไม่ได้ดูหน้าดูหลังสร้างศัตรู เพราะว่าไปจุนจ้านเรื่องของคนอื่น เพราะฉะนั้นลัคนาราศีตุลก็ คือความที่มันอยู่ในอริอะ แอดก็อยากให้เจ้าชะตา ถ้ารู้สึกว่าพลังมันเยอะก็ไปทำสวน เก็บบ้าน เรียบเรียงบ้านอะไรในช่วงระยะเวลานี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นปัญหาต่างๆในชีวิตเราบางทีการเก็บบ้าน การทำบ้าน การซ่อมบ้าน การทำอะไรต่างๆ ฟื้นฟูบ้านก็ทำให้เราจัดระเบียบความคิดนะคะ ไม่งั้นก็ไปปฏิบัติเลย ตอนที่ดาวอยู่ในเรือนอริเราจะร้อนรุ่มนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะจะเจอหมอดีจะเจอยาถูก ถูกที่ถูกทางนะคะ ในเรื่องการงานการเงินในระยะเวลานี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นร้อนแรงดังไฟเออร์ มีทิศทางในเรื่องของการทำงานอะไรเยอะแยะเลย แต่พอวันที่ สิบสี่ มีนาคมเท่านั้นแหละ บางทีมันฝ่อลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ารายได้รายรับมันไม่เป็นไปตามเป้าหมาย รู้สึกเหนื่อยในการทำงานต่างๆมาแล้วมันมันเหมือนแบบ เงินมันยังไม่เข้าอ่ะแอดมันเป็นปกตินะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมันถอยหลังอยู่นะคะ อยู่ในเรือนสุภะมีลักษณะเป็นคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นบางทีเงินทองอ่ะมันหมดไปกับผู้ใหญ่หมดไปกับครอบครัว หมดไปกับการเดินทางไกล หมดไปกับเรื่องกฎหมาย หมดไปกับเรื่องของการวิ่งเต้น อย่างที่แอดบอกอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องอดทนในเรื่องของการเงิน แล้วขยับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพรีเมียมในเรื่องของการงาน โดยการต่อสู้ฟันฝ่าไปนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ถ้า ถ้าเกิดบอกว่าเดือนนี้ทำอะไรดี เกี่ยวกับเรื่องของสวยของงามเลยค่ะ พระศุกร์ เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะศิลปิน เกี่ยวกับเรื่องของพระศุกร์ยังเป็นเรื่องมรณะ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นคนทำงานเบื้องหลัง เป็นคนทำงานอยู่กับบ้าน เป็นคนที่ อ่า เดินทางไกล เป็นไกด์เป็นอะไรแบบนี้ได้ เป็นคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทรัพย์สินได้หมด กับประกันพงประกันภัยคุณทำไป นะคะ การงานที่คนอื่นเขาไม่ทำแล้วเราไปทำแล้วเด่น หรือคุณเป็นคนทำงานในประเภทที่ว่า คุณต้องมีใบประกอบวิชาชีพอะ เฉพาะตัวเฉพาะด้าน นะคะ ลัคนาราศีตุลเนี่ย การงานกับการเงินของคุณบางทีมันไม่สอดคล้อง งานเหนื่อยมากแต่ได้เงินน้อย แต่ขอให้อดทนไปก่อน นะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวมันอยู่ในเรือนอริแบบเป็นมหาอุดนะคะ คุณต้องรอให้หลายๆอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นพฤหัสขยับออกจากเรือนมรณะอะไรต่างๆเนี่ย มันถึงจะดีขึ้นนะคะ เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มันก็เลยเหมือนแต่ได้ชื่อเสียงแต่เงินไม่เข้า อ่า มีแต่คนนับถือแต่ว่าเงินยังไม่พุ่งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ การเงินเนี่ยมันเข้าจากอะไร การเงินของเจ้าชะตาเนี่ย มันเข้าจากเรื่องของการ ที่ต้องไปประมูลงานไปแข่งขันไปมีคู่ศัตรูแหละค่ะนะคะ แต่ถ้าในเรื่องการเงินตรงๆเนี่ย มันไม่ค่อยได้ มันได้ไม่มากเท่าเดิม หรือบางทีอ่ะ เจ้าชะตาต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร ในระยะเวลานี้โดยเฉพาะไอ้คนที่มันป้อยอเก่งๆอ่ะนะคะ มันจะมีปัญหาในเรื่องการเงิน แล้วทำให้เกิดผลกระทบในเรื่องการเงินของบริษัทคุณของสถานประกอบการคุณของฝ่ายคุณของแผนกคุณอะไรก็ช่าง ทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องนี้ต้องระวังทั้งเรื่องของลูกจ้างด้วย นะคะ บางทีทำอะไรไม่ดีแล้วก็ลาป่วยไป นะ ทำให้คุณ ทิ้งปัญหาไว้ให้คุณนะคะ เจ้าตาบางคนบอกว่าอยากเปลี่ยนงาน อยากขยายงาน อยากปรับปรุงงาน ในช่วงเนี้ย ถ้าเกิดถามแอดอะเรื่องงานน่ะมันขยับดีขึ้น แต่เรื่องเงินที่มาจากการทำงานน่ะมันยังช้าอยู่ แต่ถ้าโชคลาภอะได้ นะ หรือถ้าเกิดจากการขายของเก่าอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ได้ ขายรถ ขายรถไป ขายที่ตัดตัดในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยได้ นะคะ เจ้าชะตาในเรื่องของในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีตุล ดาวศุกร์นะคะ หรือดาวประจำตัว หรือดาวการเงิน ดาวความรักในภพเมืองเนี่ย เขาสถิตอยู่ในเรือนอริ ส่วนดาวเจ้าเรือนปุตตะก็อยู่ในเรือนอริ บางทีช่วงระยะเวลานี้นะ คนโสดมีเกณฑ์ของการพบเจอกับคนที่วัยวุฒิน้อยกว่า คุณวุฒิน้อยกว่า ตำแหน่งน้อยกว่า เงินเดือนน้อยกว่าอะไรเงี้ย เข้ามาจีบ เข้ามา เข้ามาพูดคุย แล้วแอดบอกนะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าชอบเขาอะ คุณจะทุ่ม คุณจะเปย์ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ออกแนวเปย์ แล้วก็ ออกแนวหลงไหล เพราะว่าดาวราหูประกบอยู่ นะคะ ให้ระวังอะ ยิ่งโดยเฉพาะการไปพบเจอกันแบบรักแท้ในคืนหลอกลวงในผับในบาร์คาราโอเกะระวังในช่วงนี้ด้วย ถูกหลอกเงินทองจากเพศตรงข้ามได้นะคะ และถามว่าจะมีคนคุยไหม แอดว่าก็ คุยในลักษณะลูกน้อง อายุน้อยกว่า หรือรวมถึงคนที่เคย พบเจอกันแล้วก็จากกันไปไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยวนกลับมาเจอกันก็มีค่ะ มีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ แต่คนที่แอดจะบอกให้คุณระวังก็คือคนที่พบเจอกันผิวเผินไม่เคยเจอกันนั่นแหละ สำหรับคนโสดนะคะ ระยะเวลานี้ก็ เอ้ยไม่ใช่คนโสด คนไม่โสด สำหรับคนไม่โสดก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ เจ้าชะตาที่อยู่กันมานานแล้วนะ น่าจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วยกัน วนกลับมาพูดคุยกันแบบว่าดีขึ้นนะ อืม เบาบางในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือบางทีก็ขี้เกียจคุยกันไปเลย เออ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็ยังถอยหลังอยู่ในเรือนสู่ผา เวลาคุยกันแล้วชอบวัดกันนะว่าใครเก่งกว่ากันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็ยัง ยัง ยัง ยังมีเกณฑ์ที่แบบว่า เออ มันเป็นคู่วัด คู่ปะทะ คู่เถียงอะนะคะ แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลๆร่วมกันกับกลายเป็นว่า เออ ระยะเวลานี้ก็ชาวลัคนาราศีตุลก็ ก็มีความสุขดีอะที่จะได้เดินทางไกลไปด้วยกันน่ะนะคะ หรือบางคนก็ช่วงนี้อะ ก็นั่นแหละ มันเป็นการแก้เคล็ดเดินทางไกลด้วยกัน นะ ถอยหลังในเรือนสู่พระ หาที่ หาที่หาทางเดินทางไกลไปด้วยกัน ถามว่าขัดแย้งกันบ้างไหม ก็เป็นธรรมดาค่ะ ดาวมันถอยหลังอยู่นะคะ อ๋อ ตุลยังมีอีกเรื่องในเรื่องการงานระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะ ปัตตานีแปลว่าผู้ร่วมงานผู้ใหญ่ก็ได้ อยู่ในเรือนสุภะนะคะ อ่า ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุล อย่างนี้ค่ะ ดาวศุกร์เป็นเรื่องของช่องท้อง ดาวราหูเป็นเรื่องของภูมิแพ้ หูตาคอจมูก ดาวพระอาทิตย์เป็นเรื่องของ โอ้โหนะ ตุลนี่เยอะนะ พระอาทิตย์เป็นเรื่องของปวดหัวตัวร้อน ไข้หวัดใหญ่นะ พระฤหัสเป็นเรื่องของน้ำหนักตัว มฤตยูเป็นเรื่องของอารมณ์ ตุลต้องควบคุมสติของตัวเองดีๆนะคะ ในเดือนนี้ เพราะว่าพระศุกร์เข้าสู่มหาอุดในลักษณะสูงสุดแล้ว แต่ยังอยู่ในเรือนอริ มันก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยได้อยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความรุนแรง ความร้อนอกร้อนใจด้วย ถ้าถามเรื่องการเงินก็ยังไม่เข้าที่นะ แต่การงานเนี่ยมีเรื่องของชื่อเสียงเข้าละ มีเรื่องโชคลาภมาจากการงาน แต่มัน มันเป็นโชคลาภจาก ไม่ใช่เงินเดือนอะ นึกออกไหม อืม เพราะว่าถ้าการเงินประจำอะไรอย่างเงี้ยยังไม่แน่นอน ส่วนการเงินที่จะคู่ครอง support เนี่ย แอดมองว่าเริ่มมีพลังในการ support คู่ครองเริ่มมีจังหวะที่ดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากการเงินของคู่ครองเนี่ย drop มาพักใหญ่ ช่วงนี้เขาก็จะ support คุณได้ อ่ะ รวมๆแล้วแอดก็สรุปให้ประมาณอย่างนี้ ไม่ว่าจะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการเงินการงานนะคะ ลัคนาราศีตุลเนาะ ระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตนะคะ มองเห็นเส้นทางที่แอดบอกไว้เป็น guideline เพื่อหลีกเลี่ยงในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ดูแลตัวเองดีๆ ถ้าสุขภาพกายดี สุขภาพใจดี ทิศทางชีวิตและการวางชีวิตมันจะดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คุณก็จะได้รับโชคลาภความสำเร็จนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ